กดแล้วเนี่ย
วิธีแพ็คข้าวครับ ต้องเอามือเข้าไปก่อนนะครับ ไปทำให้ตูดของมันเข้ารูปซองก่อนนะครับ แล้วก็เอามือทั้งมือเลยครับ เข้าในเข้าไปในบล็อกนะครับ ดูว่าตูดของมันอะสวยไหม ถ้ามันยุบนิดนึง ก็เอาเข้าใส่ก็เวลาเวทมันจะไม่สวยนะครับ ตูดมันจะไม่สวยนะครับ ต้องเอามือใส่แบบนี้ก่อนนะครับ แปรงตูดก่อนนะครับ แปรงตูดได้อย่างนี้แล้วค่อยเอาเข้าใส่นะครับ เอามือล่วงไปเลยครับ แปรงตูดให้มันเข้ารูปซองสวยๆ ถ้ายุบนิดนึงก็เวลาดูดอากาศออกแล้วมันจะไม่สวย ตูดมันจะไม่สวยครับ ทำยากอยู่นะครับ พี่น้องครับ ไอ้ถุงนี่ต้องเลือกถุงที่บางแล้วก็อ่อนๆนะครับ ถ้าถุงแข็งก็เข้ารูปทรงยากอยู่นะครับ
เออ ไอ้ทำ
ไม่ง่ายครับ เหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายนะครับ ต้องพยายามที่สุดนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ตามๆให้มันเข้าเข้าแน่นๆนะครับ ระวังอย่าแทงแรงเดี๋ยวถุงขาดดูอากาศไม่ได้เหมือนกันนะเสียถุงถุงมันแพงดูว่ามันได้ไหมมันยุบนิดนี้ยุบแบบนี้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเอาไปวางตลาดแล้วเขาว่าเราแพ็คไม่สวย ต้องพับปากถุงให้มัน สวยๆครับ เอาตัวนี้ขึ้นมาหนีบนี้ เราพับปากไปทางนี้เอาตัวนี้ขึ้นมา แบบนี้ครับ แล้วเอาไปเวทเลยครับ รอไฟตัวนี้ดับก่อนนะครับ ได้แล้วเปิด ก็ ใช้ได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะให้สวยมากๆก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับเหลี่ยมได้เหลี่ยมได้แต่ตูดไม่ค่อยได้ นะครับจบแค่นี้นะครับฝึกทำนะครับทำสวยๆเจ้านายจะได้รักนะครับ